สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมห้องคอนโดที่ Politan Rive นะครับ ตรงติดสะพานพระนั่งเกล้า ห้องนี้จะอยู่ชั้น 38 ขนาด 34 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเป็นห้องใหญ่วิวแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มๆเลยครับ ระเบียงห้องก็จะไม่โดนแดดตลอดทั้งวันเลยนะครับ ห้องจะหันไปทางทิศใต้นี่ ทีวีจะเป็นทีวีไซส์ 50 นิ้วเลยใหญ่มากๆ แล้วก็ จะมี โซฟาพร้อมกับ built-in ตรงชั้นทำงานตรงนี้ แล้วก็จะมีตู้เก็บของ built-in ชนฝ้าเลยนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง built-in นะครับ ติดกับตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ครับ ซึ่งในห้องนอนเนี่ยจะมีระเบียงที่ออกมายืน รับอากาศจะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มๆเลยในรูปที่เราเห็น ระเบียงนี่คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลย แล้วก็จะเป็นสะพานพระนั่งเกล้า เตียงนอนไซส์ 5 ฟุตนะครับพร้อมฟูกนอน แล้วก็ แอร์ให้ 2 เครื่องครับ จะเป็นโตชิบ้า ส่วนห้องครัวจะแยกจากกันไปเลย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นมารบกวนเวลาประกอบกับข้าวทำกับข้าวนะครับ ห้องน้ำจะมีฉากกั้นอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำร้อน มีเป็น rain shower อาบสะใจกันไปเลย แยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็ ตู้เย็นแบบ 2 ประตู มีไมโครเวฟให้ ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อขอนัดชมห้องกับผมได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ